อืมแล้วแล้วครับ <coughs> เมื่อวานแล้วแล้วแม่นบ่เนี่ย
ขามัน
อันนี้เฮ็ดขาครับ ขาประทีป
เอาของไม้ได้สดหมด
เมื่อวาน
ลงสปูนเลย
เมื่อวานที่นั่ง ที่เพิ่นนั่งศาลอยู่เมื่อวานแล้วแล้วครับนี่ เสร็จสรรพเรียบร้อย เอาขาไปตั้งมื้อนี้ เฮ็ดขาไปตั้งเฮ็ดขาไปตั้ง
จะลองใส่
ไม่อยู่บ่ อืม
ขาจากไว้กัน
ก็คือเอาไว้น้อยแล้วเอา
อืมอันนี้นะ
เออไม่สั้นมัน
มันบ่หนักบ่หนางหรอก
ไอ้นั่นเส้นละเออ
นี่
มันบ่หนักบ่หนางหรอก เอาไปนั่นที่เอาเสานี่อยู่ เสาไอ้มั่วแล้วนะ
เพิ่นบ่ใส่หลายดอกมั้งเนาะ
อืม
<laughs> มันก็สิใส่พวกน้อยๆล่ะมั้ง
สิมี อันนั้นมาใส่บ่เตี้ย
อืม
มันเข้ามาใส่บ่สิบ่
มีนั่นล่ะแต่ก็สิบ่หลายปานใดดอก
มีอยู่ มีอยู่หั่นสิบ่หลาย
อืม
ว่า เยอะ
อันนี้ก็สิหมดมื้อติเนาะนี่ เมื่อวานน่ะเมื่อวานนั่นอันไอ้ต้นธูปมันก็หมดมื้อเด้ อา
โอ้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 
มื้อนี้ก็สิหมดมื้ออีกติ
เอารถมามัดนี่ได้นะเอาไปเลย
เอ้ามันบ่อยู่อีกนะ <laughs>
แตกมันบ่นะเสาเนี่ย
อืม
ได้มาได้
เนี่ยเนี่ยมัดเสานะ
ลวดเอามาเอาลวดมามัดเติมอีกแหน่มันบ่อยู่อะ
เอารถ
อืม
ขันนะ
ตีแล้วมันถอนออกอะ
ก็เป็นข้าวเสีย
เป็นนี่บ่
เออ เอาใส่สองเส้นให้มันแน่นๆแล้ว รอบไปอีก มัดแจนี่เออนี่แหละ
แต่ว่า คนจีนนี่มันเฮ็ด ไม้ไผ่มันเฮ็ดดีของมันเดะ เขา
โอ้เห็นรถรถ
มันเจาะเด้
เออ
มันสวัสเจาะ
เห็นรถรถยังไงกินนะ
มันเจาะเลย
นั่นแหล้ว
พวกคนจีนของเขามันนี่แหละจับการรถ
เขาเชี่ยวชาญไม้ไผ่บ่
มันเจาะมันเจาะ
โอ้เห็นรถ
เออ
กินแกได้ตัวนี้วะ
ปะโทบ่เห็นหุ่ง
เนาะ บ่เห็นหุ่งที่สุด
บ่ฮู้เจ้
บ่
เป็นหายไปนั้นบ่ได้นะ
อื ม
บ่เห็นหง
ได้แล้วได้แล้ว
นะได้แล้วบ่
เอาอืม
บ่เห็นหงวัดลวดว่าซั่น
อืมตาบ่ดีว่ะโอ้ย
<laughs> ตาไปแล้วตา
ค่อยกันได้ไหม
คักแล้วแน่นแล้ว อ๋อ ที่บอกอีกบ่
เออมัดกับตัวอันนี้วะ
เอา
อืมครับ ขาประทีป จะออกมาเป็นรูปร่างยังไง
ตีตีนแล้วบ่อย่าง
ค่อยๆมึงค่อยๆแยงครับ
บ่บ่ได้ตี
น่าจะหมดมื้อแล้วมื้อนี้